สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Channel Fanta ซ่านะครับผม วันนี้ก็จะมาฟาร์มเงินนะ เดี๋ยวเงินแค่ 50,000 หน่อยๆนะเราต้องฟาร์มหาเงินก่อน ส่วนวิธีการฟาร์มหาเงินนะฮะ ก็ไม่มีอะไรยากมากมายเหมือนเดิมนะครับ ตาม step ช่องเลย ไปนี่ก็ได้ครับดาวในตำนานนะมันจะมีคำว่า silver อยู่ เราก็จะเริ่ม นี่คืออะไร <coughs> หวัดลงคอนะ เงื่อนไขเลเวล35คือมีด่านไหนผมยังไม่ผ่านอีกว่า อันนี้ผมผ่านแล้วไม่ใช่หรอ อ๋อ นี่ครับกล่อง ขอให้เรารับกล่องนะแล้วเราก็หาเข้าไปเถอะ นะโอเคอยู่ใน Starfield ที่3นะ ผ่านรอบแรกได้ 35,000 บวกอีก 14,000 49,000 มาโอเคลองบูบูกันหน่อย สักหน่อยก็ยังดีนะครับทุกคน <laughs> ช่วงนี้คือแบบจนจัดๆอะ จนมากๆอะ ใช่นะกด auto ไปก่อนแล้วกัน ผมว่ามันยัง ต้องแพ้ ถ้าแพ้ผมถึงจะเลิกกด auto นะ โอเค ได้มาละ เราเล็งไว้ที่ 49,000 นะ 35,000 49,000 จริงๆด้วยครับ ลองยิงดูเราจะไปถึง 12 รวดไหม รอบไป 49,000 ใช่ปะ อยากจะได้สักล้านหนึ่งอะ หาไงวะ หายากนะ 49,000 EXP ใน XP ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ ผมไม่ได้ดูของรางวัลไงคือผมกดยาวๆจนกว่าจะแพ้อะ แพ้แล้วผมต้องมานั่งดูว่าเราแพ้บอสตัวเนี้ย เพราะว่า damage มันแรง เดี๋ยวเราไม่หลบ damage นั่นเองฮะ ก็ยังชิวๆกันไปอยู่นะ EXP ก็บวกมา <coughs> บวกมาเยอะเหมือนกันนะ วัดลงคอทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะครับ นะ เราก็ 49,000 อะ เอาก็เอานะ มันก็มีหลายวิธีเหมือนกันนะ สำหรับการฟาร์มหาเงินนะฮะ รอบนี้ได้ 56,000 กันเนาะ 49,000 3 รอบ 56,000 รอบหนึ่งแหละ เรามาลุ้นกันรอบนี้ ผมจะได้เท่าไหร่ กดออกจากเกม ไม่ใช่เลย พอเราจบเนี่ย หรือว่าเราแพ้แล้วเนี่ย เราจะได้เงินเท่าไหร่ ไปลุ้นกันครับ นี่ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ 63,000อ๋อแสดงว่า3รอบแรกได้49,000เท่ากันสิ ถูกต้องไหมครับผมคิดแบบนี้ ก็จะเรา2รอบแสนนะ ถ้าเราเจอแบบบอสหนักๆหน่อยฮะ damage ผมอยู่ 67,000นะฮะ แคทเธอรีนไอซี่ ไม่รู้นะว่า อ๋อมอร์ตินเขาตื่นหรือยัง นะฮะ มอร์ตินเป็นใครมอร์ตินไม่ใช่แฟนผมนะฮะมอร์ตินคือคนที่เล่นด้วยกัน ก็คือผมไม่มีเพื่อนเล่นไว้เมื่อวานเนี่ย แล้วพอดีว่าผมไปลงบอสอ๋อ น่าจะลงบอสรอยแยกนะ แล้วคราวนี้เขาไม่มีทีม ผมก็เลยชวนเขาเข้าทีมนะฮะ เพื่อไปตีบอส เขาก็เล่นกับผมมา ตลอด ก็มีเล่นสักด้วยกันสัก2 ชั่วโมงได้เมื่อวาน ผมก็เลยถามเขาว่าสนุกไหมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดข้อความให้ดู เพื่อน มอร์ตินนะเนี่ย นี่ผมก็ถามเขาว่าสนุกไหม โอเคแต่ยังงงอยู่แต่ผมแบกไปเวล40แล้วก็มา นี่ครับมา6 โมงแบตหมด ผมก็มาตอบเขาในช่วง7 โมง โอเคไปต่อกันเลยแล้วกันนะฮะ มาลุ้นรวมๆกันดู รวมๆกันเนี่ยผมจะได้ กี่แสนนะฮะ จุดอยู่กับบอส น่าจะ บอสขั้นที่8นะ พลังแห่ง รอยดาวนะขั้น8ที่ผมตีอยู่นะวิว40เนี่ยหรอ เกือบรอบละแสนนะทุกคน โอ้เยอะนะเกือบเล่นรอบนึงเกือบแสนนะ มาครับรอบที่9ไหวไหมเนี่ย อันตรายนะเนี่ยถ้าไม่หลบนะ โหโดนไป2,700เลยอะ ดูหลอดเลือดซ้ายมือผม <laughs> หลุดพวบพวบพวบเลยนะฮะ นี่บอส2ตัวเนี่ย ถ้าผมเดาไม่ผิดนะน่าจะบอส2ตัว จะมีตัวนี้ ตีนะ ตีแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งน่าจะมีปีกนะ เพราะผม คุ้นๆว่าผมเคยเจอนะบอสดันเนี่ย โดน damage ไปพันหน่อยๆครับจุกสิ ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมครับมันจะมี damage สีขาว คือ damage โจมตีจริงแล้วก็ damage สีส้มๆนะมันจะเป็น damage critical นะ18วิไม่น่าทันนะ บอกตรงเลยนี่ครับ18วิขวามือไม่น่าทันหรอกเหลือ10วิเองโอ้ตีโคตรแรง ต้องฮิวหน่อย ฮิวขวดใหญ่นะฮะแล้วมันก็จะมีฮิวขวดเล็กที่เราตั้งค่าเอาไว้ ใน EP ที่แล้ว ไม่ทันนะ โอเคไม่เป็นไรครับ กดออกไปก่อน คือมัน บอสหนักหน่อย คือ ยิ่งเราเวลสูงใช่ไหม เราผ่านแบบ ผ่านขั้นอะ เนี่ยมันจะมีตรงนี้นะเราเข้ามาตรงนี้ เรากดไป นี่ไหมผมมาที่ Starfield ที่3แล้วนะ โอเคเรามาดูเหรียญกันหน่อย โอ้ได้มา600,000นะฮะ ได้มาประมาณ590,000ผมมี เหรียญอยู่500,000เอ้ยไม่ใช่50,000หน่อยๆขุมทรัพย์นี่เหมือนกันครับขุมทรัพย์นี่ไปเลย กดใช้เลยครับ คือขุมทรัพย์ก็ให้เหรียญเหมือนกัน แล้วก็ลง มันมีหลายหลายด้านนะให้เราลง ก็จะมี นี่โชคชะตาแห่งดวงดาว นะฮะ ให้เราลงวันละรอบ ไม่ใช่สิ อ๋อภารกิจนี่คือให้ลงรอบหนึ่ง แอปทิปเนี่ยให้ลงอีก5รอบ นี่ก็จะเป็น เงินนะ อีก2ด่านนะมีโชคชะตาดาวกับรอยดาวในตำนานนะ ถ้าเราจะหา เหรียญนะ แล้วก็ ขุมทรัพย์นะ ขุดดู ก็จะได้เหรียญมานิดๆหน่อยๆนะ เราได้เลเวล15ก็โอเคนะทุกคน เบ็ดเสร็จแล้วผมจะได้ถึงล้านไหมเนี่ย มันไม่ได้เหรียญเลยวะ ได้พลังชีวิตมานะ เอาไว้ไปซื้อของบริจาคกิว ทำนาย อ๋อ ขึ้นเนาะ เห็นแบบๆนะเอาไปกลางก็ได้ ใบนี้ก็ได้ใบแรก มา3ใบ ได้นักพจน์คุณธรรม วงล้อชีวิตนะ รับโชคชะตาเลยแล้วกัน ความสามารถนะ จะพุ่งไปที่4ดาว ราศีกุมนะ ดูวนดีๆนะ ขวามือ เชิญตั้งทีม แบงค์นะ ไม่รู้ว่าใคร คือเราจะสามารถลงได้เหมือนกันนะฮะ มันขึ้นจุดแดงๆคืออะไร อ๋อ พอจนแพ้แอปที่ ใช้แล้วกัน ได้เกาะงาม1อัน เป็นกล่อง ตาเร็วนิดนึงนะทุกคน เกมนี้นะ แต่ตาไม่เร็วอ่านไม่ทันเลยนะ สายตาต้องเร็วนะ มัน ก็ ดูห่างๆด้วย ไม่ <laughs> ใช่แบบ จะจ่อเข้าไปกับโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ใช่นะฮะ โอเค กดรับก่อนแล้วกัน ผมมาทำอะไรวะ ผจญภัยแอคทีฟใช่ไหมนี่ไม่ใช่ ผจญภัยทรีอาร์ต ทรีอาร์ตนะฮะ ได้เหรียญมา 10,000 EXP 20,000 คุ้มไหม ค่อนข้าง ท่านไม่มีทีมต้องการสร้างทีมหรือไม่ยืนยันครับ โอเค โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว ผมต้องสร้างยังไง เอา เพื่อนยังไม่เท่าไหร่แล้วกันนะ ไม่ขอดึงแล้วกัน ขอใช้อาร์มานี่ วิกตอเรีย ก็เลยแล้วก็ลูเคีย 2ฮิว เหมือนเดิม สเต็ปเรา กันตายนะ บูครับ เราต้องการผ่านแบบสมบูรณ์แบบนะฮะ แล้ว drop ด่านนี้ก็จะ drop เป็นแหวนเพิ่ม damage ให้กับเรา นะโอเคเรามาดูกัน ทูริอาร์ตชั้น4นะ เอาตัวไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยว3-4ไม่เท่าไหร่นะ monster เวล3-4ต้องดูบอสนะครับว่าบอสเลเวลเท่าไหร่ เรายิ่งตีแรงนะฮิวเนี่ยมันจะฮิวแรงนะสองตัวเนี่ย ยิ่งเรา damage ทำ damage ได้เยอะ ต่อครั้งนะฮะเขาจะฮิวต่อครั้ง ไม่ใช่แบบ เฮ้ยผมทำ damage ไป ล้าน2 ล้านนี้ หรือว่าเนี่ยอย่างเช่นผมทำ damage 600,000ใช่ไหมจะฮิวมา 3-4 แสนนี่ไม่ใช่นะ มันฮิวทุกครั้งที่เราโจมตีนะ หรือว่าทุกครั้งที่เราใช้ skill ต่อ monster หนึ่งครั้งเขาจะฮิวเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับเรา เปอร์เซ็นต์ damage อย่างเช่น damage ผม10,000 10,000ใช่ไหมเขาก็จะฮิวให้ผมประมาณสัก15% คือทุกคนให้ดู damage หลักอะ damage 10,000อุ้ยตีแรงจัง หลบก่อนครับ อันตราย มันไปตีตัวเล็ก ต่อเลยแล้วกัน damage 10,000 12,000ใช่ไหมก็ยิงประมาณ 15% ให้ทุกคนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ กล่องนี้แล้วกัน กล่องนี้ก็สวยนะกล่องนี้ก็สวยนะเอาสองกล่องโลบโลบ ได้กำไรไงEXP ก็ได้เหรียญเหมือนกันได้รูนด้วย โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับการหา เหรียญนะ ถ้า1 ล้านหาได้ไหมหาได้ครับ ผมบอกเลยหาได้ step นี้หาได้1 ล้านชัวร์ๆสองด่านสองด่านใน1 ล้าน นะฮะ แต่ว่าคลิปมันจะยาวนะฮะ ก็เลย ผมยังไม่นี่แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาว แล้วก็ ส่วนวิธีการหาเหรียญอีกสถานที่หนึ่งนะ เกาะเมล็ด นะฮะเกาะเมล็ดที่หนึ่ง เพราะว่าเกาะเมล็ดก็จะให้เรา ขายนะฮะ โอ้โทรศัพท์เครื่องร้อนมากเลย ได้นานนะฮะ โอเคมา ก็เมล็ด แบตเหลือ 22% นะครับสกิดดูเมื่อกี้ มา โอเค ก็ให้เรา ฟาร์มก่อนแล้วกันนะ พอเราส่งออเดอร์อย่างนี้ใช่ปะ นี่ครับเราก็จะได้รอบละ 16,000 นี่ 16,000 EXP 9,000 ได้ EXP ด้วย และก็ได้เหรียญด้วยนะฮะ นี่ได้รอบละหมื่นเลย 17,000 ไม่ต้องไปตีบอสให้เหนื่อยด้วย แค่เราขยัน เก็บๆนะฮะ ส่งออเดอร์ก่อนแล้วฮะ 17,000 เรียบร้อย นี่ 14,000 อย่างเงี้ย แต่ว่าข้าวผมไม่พอนะ ผมต้องปลูกเพิ่มนะ ผมขอปลูกข้าวก่อนแล้วกัน มันฝรั่งนี่เยอะนะ ไม่รู้จะเยอะไปแนวไหน ผมไม่ค่อยเข้ามานะ ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเก็บอะ แล้วฟาร์มดูนะ ดูสังเกตดูไอ้เจ้าแมวตัวนี้เนี่ย ผมจะเดินเข้าไป ดูมือเขานะฮะ แข็งแกร่ง มีอะไรมั่ง วิจัยกิว นี่นะครับ เป็นหัวกิว ผมเป็นหัวกิวนะ ผมก็นี่แหละ ผมก็จะมาอัพเนี่ย วิจัยทีเป็นเวลเลย มันจะบวก HP นะฮะ บวก HP 257 ถ้าเลเวลถัดไปก็จะเป็นบวก 321 บวกอีกหนึ่งเลเวลแล้วกัน ก็จะเป็นเลเวลถัดไป 385 นะฮะ เป็นหัวเกียวก็ขยันขยันนิดนึง เล่นแทบทั้งวันนะฮะ นี่ก็เป็นลับนะฮะ อัพเลเวลหิน7ดาว นี่นะฮะ ก็จะบวก damage ให้เรา มีอยู่อันนึง ถึงไหม ถึงเวลไหม อุ้ยถึง นี่พลังโจมตีบวก54ก็จะประมาณนี้นะฮะ ตัวละครจะเริ่มเติบโตแต่ผมขอเข้าไปดูด้วย ให้ทุกคนดูด้วย ตรวจสอบ monster เซิร์ฟเวอร์บังคับให้ตัดการเชื่อมต่อ ตัดทำไมอ่ะ แบบนี้ก็ได้เหรอ หลุดมาเนี่ย ไม่หลุดหน้า เข้าได้ไหม โอเค เข้าได้ไหมเนี่ย Under ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ มันเข้าเกมไม่ได้นะ เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์มีปัญหา เดี๋ยวถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์เล่นได้ เดี๋ยวผมจะ ทำการหา ไอเทมอะไรต่างๆในเกมให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นวิธีการหาเหรียญไปก่อน ผมเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะฮะ เนื่องจาก เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้น่าจะมีปัญหานะฮะ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับ Fanta zaa ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ